ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ วันนี้เราก็อยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับ อยู่ใน part ที่สามกันแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาสร้างฟาร์มเหล็กกันนะครับ อือฮึ โอเค เราลงมาในฟาร์มหมู่บ้านนะครับ ที่เราทำไว้ตั้งแต่ part ที่สองแล้วนะครับ โอเค แล้วเราลองไปแล้ว ท่านผู้ชมอาจจะถามว่าเลเวลผมไปไหน แล้วผมเปิดกล่องให้ดูก็เลยนะครับไม่เดี๋ยวผมเอา enchant นะครับ โอเค แล้วผมขอดูที่มีดาบอะไร enchant มา มี knockback ด้วยนะ เรารอดาบไฟดีกว่านะครับ อ้าวเราเลือกถึงแล้วสิบสามแล้วสิบเอ็ดนะครับ อ้าวดาบไฟแล้วนะครับ เราได้ดาบไฟแล้ว ผมขอเก็บนะครับ ครับเราจะมาเตรียมหินกันนะครับ โอเค เตรียมหินไว้นะครับ ผมก็ได้สร้างโครงไว้หน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรา สร้าง รางรถไฟเร็วใหม่อีกสักนิดหน่อยนะครับ แล้วเราขอทองไว้เผากันนะครับ อือฮึ ครับรอรอเผาเหล็กไว้นะครับ ทองไปเผา มาดูซิ สุดทอด โอเค ชาวบ้านเราก็มี หนึ่งสอง สาม สี่ห้าหก เออเยอะอยู่ โอเค เรารอเผาท้องกันนะครับ ผมก็ได้สร้างโครงไว้หน่อยหนึ่งแล้วนะ เรายังไม่สร้างบ้านเลยนะครับ ท่านผู้ชมหาว่าอ่านมาผมหามาจากไหน ในเธอนะครับ อือฮึ โอเค เราไปดูกันนะครับ ชาวบ้านมีอะไรแลกบ้างนะครับ ครับชาวบ้านกำลังเกิดใหม่นะครับ ตัวเล็กตัวเล็ก โอเค เราหาอาหารกินกันนะครับ เราจะกินเป็น กินไปเลยดิขนมปังนะครับ รอชาวบ้านแลกไว้ให้นะครับ ผมก็แดงเข้ามานะครับ ดูได้ได้อะไรละทอง น้ำมันเจ็ดนะครับ ในรังอีก สี่ก้อนนะครับ นี่มา นี่มาด้วย โอเคเราเรามาสร้างรถไฟเร็วกันเลยนะครับ แป๊บนึงนะ แบ่งเป็นหกส่วน จึ๊บ แล้วเราก็วางอันนี้ใช่ไหม นี่ได้แล้วครับ ได้ไปสิบสองอันนะครับ มาเราไปสร้าง ฟาร์มเหล็กกันข้างบนดีกว่านะ โอเค เราเอาบล็อกขึ้นมานะครับ ชึบชึบชึบ โอเคแล้วก็ถึงข้างบนแล้วนะครับขุดออกไป อันนี้เป็น เราจะวางพื้นให้มันเต็มนะครับโอเค วางไว้อ้าว โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่อกันไปใหม่ แล้วข้างหน้าผมจะวางเป็นกระจกนะครับ ตอนนี้ผมก็อัดได้แล้วกี่นาที ไม่รู้นับกี่นาทีอ่านไปก่อนเถอะ โอเคขุด ออกครับขุดออก วางต่อครับ อือฮึ วางบล็อกต่อไปเรื่อยๆครับจึ๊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 บอือฮึ หยิบบล็อกมาให้หมดนะครับ โอเค อือฮึ part ที่แล้วเราน่าจะไปเจอ spawn นะครับ เรา spawn แมงมุมนะครับ เราค่อยไปดูกันแล้วกัน ถ้ามืดผมขอไปนอนกันแล้วกันนะถ้ามันมืด แล้วซอมบี้ ซอมบี้กินชาวบ้านเรา โอเคไป ล่วงไปครับ โอเค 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 ขอขุดทรายหน่อยนะครับ เพราะต้องใช้ทรายเพื่อเป็นกระจกนั้น อืมฮึ จึ๊บ โอเค ขุดมาเยอะหน่อยนะครับ ประมาณยี่สิบบล็อกนะครับ ยี่สิบบล็อกเลยล่ะ เพราะผมสร้างสูงสิบบล็อก ยาวสิบกว้างสิบนะครับ โอเค สิบเจ็ดนะสิบแปด เก้าสี่สิบนะครับ ครบละ โอเค เดี๋ยวเรานี่กันนะครับ มันปังมารวมกัน มันปังสามอันนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปสร้างต่อดีกว่านะครับ เราขอเผากระจกไว้ดีกว่า ทองพอก่อน กระจกเข้าใส่เข้าไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปต่อข้างบนกันต่อเลยทุกท่าน ตอนนี้มาฝั่งนี้มั้งครับ หยิบบล็อกขึ้นมานะครับ หินไม่น่าจะพอนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปขุดหินใหม่นะครับ โอเค ขุดขึ้นไป จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เราได้เตรียมประตูไว้แล้วนะครับ ใช้ประตูสี่สิบบาทนะครับ โอเค วางบล็อกต่อไปเลยครับ นี่เป็นฟาร์มเหล็กอัตโนมัตินะครับ แต่ต้องมีชาวบ้านครบ สิบตัวเลยนะครับ ชาวบ้านสิบตัวต่อ iron golem หนึ่งตัวนะครับ โอเคนะ ชาวบ้านยี่สิบตัวต่อ iron golem สองตัวนะครับ พูดง่าย ชาวบ้านสิบตัวต่อ iron golem หนึ่งตัวนะครับโอเค ต่อไปนะครับ ต่อต่อต่อ ต่อตรงนี้ก่อนนะครับ ต่อต่อ ต่อต่อ แล้วค่อยอันไหนที่วางผิดแล้วค่อยไปขุดนะครับ โอเค ไอ้ตอนนี้ เราก็กำลังวางบล็อกจะเสร็จนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อือฮึ วางต่อไปนะครับโอเคเราเสร็จด้านหนึ่งนะครับ เรามีดาบไฟอยู่นะครับโอเค ดาบไฟผมก็
ตอนนี้ผมไปฟาร์มแมงมุมได้นะครับ
ดาบไฟแล้วก็ท่านผู้ชมก็เห็นนะที่ผม enchant มานะครับ โอเคนะ ชาวบ้านแล้วก็เอามีไก่หลบหลุดเข้ามาด้วยนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค่ะ
โอเค
กระโดดลงไปดิ
น่าจะตรงนะ
กระโดดลงไปเลย
น่าจะตรงนะครับ โอเคต่อไปเรื่อยครับ อือฮึอือฮึ โอเค เราจะทางให้ครบรอบนะครับหินเราน่าจะหมดก่อนแน่นอนครับ
เขาสูงเออไม่ใช่
โอเค ต่อไปครับ อีกสัก หนึ่งบล็อกนะครับ โอเค ตรงนะเออตรงตรงตรง
โอเคเที่ยง
แล้วเราก็ต่อไปนะครับ ตรงป่ะตรงป่ะตรงนะครับ แล้วเราจะต่อครบรอบนะครับแล้วก็เราค่อยปูพื้นนะครับ ชึบ
นี่เป็นสูตรของ
ชึบต่อไปครับ เราไปชาร์จอันนี้กันด้วยนะครับ พีแอ็กเหล็กนะครับ โอเคนะครับ ขอต้องต่อแบบนึงดิ ตรงมาน่าจะตรงนะครับ ชึบ หินแล้วน่าจะหมดแล้วล่ะ ต่อไปครับโอ้โหวางผิดอีก ขุดออกครับ วางต่อไปครับ ชึบ เรายังไม่ได้ทำฟาร์มไม่ได้สร้างบ้านเลยนะครับ เอาแบบรอดไปก่อนเอาชีวิตรอดไปก่อน ต่อไปนะครับ ถึงไหมถึงไหมครับ โอเค ก็ขอไว้ครับไม่กดผิดนะครับ อืมเปิดประมาณนี้กันนะครับ หินเราก็ใกล้จะหมดแล้วครับเราปูพื้นปูพื้นกันเลยนะครับ ปูพื้นอะไรล่ะ ปูพื้นนะครับ เอาหินออกมาถือที่มือนะครับขอขนมปังมาตรงนี้นะครับ โอเค เอามาเออ แล้วเราไปเอากระจกมาวางกันดีกว่านะครับ กระจก ต้องการกล่องเลยนะครับ กระจกอ่ากระจกเราเผาไว้ดีกว่า
เครดิตนี้ยกให้เตนะครับเตแม่งไฟเออร์
อึ๊บเอาชึบ แล้วเราก็จะ อือฮึ
เราต้องเสียเอฟเฟกต์ฟิล์ม
เรา enchant ชุดเกราะก่อนนะครับเอ้ย enchant pickaxe ได้ขุดเร็วๆหน่อยนะครับ เอาเอา lapis มานะครับ
ฟิล์มเคยฟังเพลงนี้ปะ ไอเพลงเสียงโอ๊ย
แล้วเราก็ใส่ pickaxe ไว้ครับ แล้วได้
เสียงเพลงประกอบละครนะเว้ย
pickaxe ขุดไว้ที่สองนะครับอือฮึ เพราะผมพอจำได้อยู่นะครับ ตรงนี้เราจะเว้นไว้ใส่กล่องนะครับตัวตรงนี้เราก็ใส่กระจกไปนะครับ มันจริงไม่ใช่กระจกแค่สิบแปดเท่านั้นแหละ ต่อไป
เรียบร้อยตก
ชึบชึบ อือฮึอือฮึครับ แล้วกินขนมปังกันนะครับเราหิว แล้วขุดบล็อกออกก่อนนะครับ ต่อบล็อกก่อนนะครับ โอเค แล้ว ถ้าเราปูพื้นเสร็จแล้วกลับมาต่อกันนะครับโอเคแล้วผมขอตัดคลิปแป๊บ